ไอเทมลับฉบับโปรในวันนี้นะคะสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ หรือร้านทั่วๆไปเนี่ยที่อยากมีเมนูเส้นนะคะ ที่เป็นน้ำซุปต่างๆเนี่ยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะสำหรับตัวน้ำซุปโชยุของแบรนด์โซมินะคะ เป็นน้ำซุปรสโชยุเข้มข้นนะคะ จะมีความหอมมากๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของโชยุนะคะสำหรับไอเทมลับตัวนี้นะคะอินานิวะอุด้งค่ะ มีความเรียวเล็กกว่าเส้นอุด้งทั่วๆไปนะคะ อันนี้นะคะทำได้ทั้งร้อนและเย็นค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ถ้าพูดถึงซุปมิโซะนะคะ ตัวนี้นะคะของแบรนด์โซมินะคะ แกะถุงมาเนี่ยจะเห็นถึงความเข้มข้นนะคะ เนื้อมิโซะคือแบบผสมออกมาให้มีความกลมกล่อมพอดีนะคะสำหรับเมนูนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอินานิวะอุด้งนะคะสึเกเมงในน้ำซุปมิโซะค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นน้ำซุปไพตันนะคะ จะเป็นน้ำซุปที่ทำจากไก่สกัดเข้มข้นค่ะ เดี๋ยวเชฟเนี่ยจะแต่งชามนะคะ ให้มีความเป็นญี่ปุ่นจ๋าขึ้นมานะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นหน่อไม้เมมมะนะคะ ต้มในรสโชยุค่ะหยิบมาแล้วก็ใช้ได้เลย อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอินานิวะอุด้งร้อนในน้ำซุปไพตันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ร้านก็ไม่ต้องปวดหัวนะคะ กับการที่ต้องเตรียมน้ำซุปที่หลากหลายนะคะ ขอให้มี สาม ตัวนี้นะคะ รับรองเลยว่ารสชาติญี่ปุ่นจ๋าไม่เพี้ยน แล้วก็ไม่เสียเวลาอีกต่อไปนะคะ หาซื้อได้ที่แมคโครค่ะ